ครับสวัสดีครับผมนะวันนี้ก็จารแหวงออนทัวร์ก็อยู่ที่วัด โพชัยนะครับผมอำเภอเมืองครับจังหวัดหนองคาย เรามาทำบุญนะครับ วัดหลวงพ่อพระไสยครับวันนี้เนาะ เป็นพุทธรูปนะครับนะคู่บ้านคู่เมืองของ เมืองหนองคายเพิ่นเนาะนะเราก็ได้มาทำบุญที่นี่นะครับนะ เราก็จะขึ้นไป ศาลาหลวงปู่หลวงพ่อพระไสยนะครับเนาะด้านบน แล้วก็มองจากด้านในกันนะครับ มองจากด้านในก็มองเห็นนะครับนะแล้วก็เข้าไปถ่ายข้างในกัน ครับผม ครับผมนะก็จะทำบุญนะครับ ซื้อที่ดินนะครับถวายหลวงพ่อพระไสยนะครับนะตารางละ50 บาทนะครับ อยู่ก็ดี
อันนี้ที่เท่าไหร่ครับ ครับพรุ่งนี้ที่เท่าไหร่
อนุโมทนาบุญแล้วกันนะครับวันนี้
อันนี้ก็ถามเพิ่นคือกันลงไม่รู้กัน
ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ตรง ไอ้วัดศรีคุณเมืองนะครับผมนะ หน้าโบสถ์ของหลวงพ่อพระสุขนะครับวันนี้ก็จะได้มาทำบุญที่นี่นะครับผมนะ แล้วก็จะเข้าไปไหว้พระหลวงพ่อพระสุขกันแล้วก็ทำบุญกับหลวงพ่อพระสุขนะครับผม พระสุขก็อยู่ภายในนะครับนะเราก็เดินเข้าไปทำบุญกัน วันนี้เราก็อยู่ที่ วิหารโบสถ์หลวงพ่อพระสุขนะครับผมนะเราจะเข้าไปทำบุญกัน ไหว้พระแล้วก็จะได้ทำบุญกันนะครับวันนี้ ไหว้พระทำบุญ หลวงพ่อพระสุขนะครับผมนะ วัดหนองคายนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับอยู่แถวนี้เนี่ย
เป็นคนหา ผู้โดยสารลงเรือครับ
อ๋อพูดง่ายว่าเรามาต้อนรับผู้โดยสารที่จะลงเรือไปไหนครับ
ครับผม ครับลงเรือออกไปไหว้พระธาตุครับ
ไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ
ครับผม
อ๋อ
ธาตุล่าหนอง
แล้วตอนนี้พระธาตุลาดหนองพระธาตุกลางน้ำนี่อยู่ตรงไหนครับผม
อยู่นะครับกลางแม่น้ำโขงครับเห็นนิดเดียวเพราะน้ำมันขึ้นครับ เห็นนิดเดียวครับ
ครับผม นิดเดียวนะครับ
ครับผม
โอ้นิดเดียวจริงๆครับท่านผู้ชมนิดเดียวมากเลย
ครับ
แล้วตกลงไอ้ ธาตุหรือปลายครับที่เราเห็นอยู่เนี่ย
เป็นฐานครับ
เป็นฐานเนาะ
ครับ
แต่ปลายพ้นนี่ลงน้ำ
ครับ
ฐานนี่อาจจะอยู่ชี้ฟ้า
ครับฐานขึ้น
อ๋อ
มาแทนยอด
ครับผม
ครับ
ในแต่ก่อนนี้เห็นว่าอยู่ริมฝั่งโขง
ใช่ครับแบบนี้แหละ
รูปร่างอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อประมาณนี้เนาะ
รูปร่างแบบนี้ ครับ
ครับ
แต่จะใหญ่กว่านี้
แต่ใหญ่กว่านี้
ครับ ใหญ่กว่านี้สูงกว่านี้
อ๋อแต่ก็อาจจะทรงนี้ครับนะ
ครับ
อ๋อครับผม
ลงอยู่ในน้ำองค์เดียว
ครับองค์น้ำนี่เป็นองค์เดิมนะท่านผู้ชมนะ ชื่อว่าพระธาตุลาดหนอง
ครับ
พระธาตุกลางน้ำ
ครับ
ครับผมนะ
ครับ รถ
สวัสดีครับผมจารแหวงออนทัวร์จะพาไปไหว้พระธาตุกลางน้ำนะครับ เราก็จะลงไปขึ้นเรือเพื่อไป ล่องเรือไปไหว้พระธาตุกลางน้ำนะผมนะแล้วก็บูชาด้วยอามิสบูชานะครับผมดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมวันนี้ เราก็จะลงไปด้านล่างนะครับผมนะไปครับ ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะครับผมนะเรือก็จะออกไปที่พระธาตุกลางน้ำครับนะครับ เราก็จะลงไปนะครับวันนี้ ก็จะมีเรือมารับนักท่องเที่ยวนะครับผมนะผู้มาทำบุญแล้วก็ไหว้พระธาตุกลางน้ำครับผมครับผม ตอนนี้นะครับเรือมาก็ได้ขึ้นเรือไปนะครับผม ครับผมไหว้พระธาตุกลางน้ำกันนะครับท่านผู้ชม ก็มีเรือลำหนึ่งนะครับ อยู่ด้านหน้าเรา เราก็จะเป็นลำที่สองนะครับไหว้พระธาตุกลางน้ำครับผมนะเอาบุญวันนี้ ได้มาเที่ยวหนองคายแม่น้ำโขงทั้งทีครับผมต้องไหว้พระธาตุกลางน้ำ
ก็